Zombie Apocalypse.
หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมที่ถูกมีคุณภาพปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ผมขอเสนอเพจพ่อมด Clever Pay การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า สามแสน คน เติมง่าย เติมไว สะดวกปลอดภัย พร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อม Code ส่วนลด KHAZIX นำไปใช้เป็นส่วนลดเพิ่มได้อีกนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และอย่าลืมใส่ Code KHAZIX เพื่อนำไปเป็นส่วนลดต่อแบบจุกๆ แล้วทางสปอนเซอร์เขาก็ได้จ้างผมต่อนะทุกคน โอเคครับผมการสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม The Legend WildRift กันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วคลิปนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะเป็น อี พี พิเศษสักนิดนึงนะครับผมเพราะว่าผมอาจจะไม่ได้มาจัดอันดับหรือไม่ได้มาแนะนำไอเทมหรือ rune หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมแต่ว่าวันนี้นะครับผมนะครับผมจะมาพูดอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับเกี่ยวกับแชมเปี้ยนนะครับผมบางตัวนะครับผมกับเลนที่มันไม่ควรไปเล่นนะอาจจะใช้คำว่าเลนที่มันไม่ควรไปเล่นก็ไม่ถูกนะคือผมเจอมาหลายเกมแล้วแล้วผมคิดว่ามันค่อนข้างไร้ประโยชน์มากๆครับมันจะมีอยู่แชมเปี้ยนอยู่สองตัวนะที่ผมจะมาพูดในคลิปนี้นะครับก็จะเน้นไปที่ตำแหน่งตัวของ top lane เป็นหลักนะครับผมเพราะว่าเป็นเลนที่ผมเจอปัญหาเยอะที่สุดนะเวลาผมเล่น jungle นะครับก็ตัวแรกเนี่ยผมจะขอพูดถึงตัวของ Malphite ก่อนเลยนะครับผม Malphite เนี่ยนะครับผมเป็นตัวละครที่เอาจริงๆเป็นตัวละครที่เก่งมากเลยนะมันเอาไปได้ทั้ง support เอาไปได้ทั้ง mid lane เอาไปได้ทั้ง top lane เลยแต่วันนี้ครับผมจะมาพูดถึง Malphite top lane นะครับผมเป็นกรณีพิเศษเลยนะครับอ่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เล่นนะครับผมอ่าเล่นตัวของ Malphite ที่ผมจะพูดถึงต่อไปเนี่ยแล้วถ้าเกิดผมพูดหรือว่าอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคคือผมน่ะมองว่า ตัวของ Malphite full เวทอ่ะมันไร้ประโยชน์เพื่อนๆไร้ประโยชน์ในที่นี้คือผมไม่ได้หมายถึงในตำแหน่งของ mid lane นะแต่ผมหมายถึง Malphite full เวทที่เอามาเล่นในตำแหน่งของ top lane นะครับผมมันไร้ประโยชน์นะคือมันไร้ประโยชน์ยังไงรู้ไหมเท่าที่ผมเจอมาเนี่ยสิบเกมอ่ะผมเจอเกิดอยู่ประมาณเกมสองเกม ข้อเสียของ Malphite top lane เลยก็คืออะไรรู้ป่ะเพื่อนๆทีมเราจะไม่มีตัวยืนครับถ้าเกิด support นะไม่ได้เล่นเป็นตัวยืนหรือตัวแทงให้แล้วก็รู้กันอยู่ครับผมผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ย support เขาก็เล่นเป็น sup เลี้ยงอยู่แล้วเล่นเป็นพวกตัวสาวๆสวยๆนะมียืน heal ฉ่ำๆอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ jungle เนี่ยอย่างในกรณีของผมเนี่ยผมเป็น jungle สาย assassin jungle สายฆ่านะครับผม jungle สายรอเข้าจังหวะสองแต่ผมจะเจอปัญหาบ่อยๆก็คือไม่มีคนเดินนำให้ผมนะครับผมก็คือป่าจะเล่นยากหรือจะเล่นง่ายเนี่ยมันอยู่ที่เพื่อนร่วมทีมด้วยนะแล้วตัวของ อ่าถ้าเกิดเราเจอเป็นตัวของ Malphite top lane ไปอีกเนี่ยบอกเลยว่าตานั้นจะเล่นเล่นยากคูณสองไปอีกนะยิ่งถ้าเกิดเลนล่างเราระเบิดสู้เลนไม่ได้เนี่ยเราไปเอาตัวของ Rift เนี่ยก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าตัวของ Malphite จะสามารถช่วยเราได้หรือเปล่านะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือตัวของ top lane นะครับผมเลน top lane นะครับผมใครที่เป็นเลน top lane หลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้กันนะคือ basic basic ของเลนนี้เลยนะครับคือมันเป็นเลนที่ต้องหนึ่งหนึ่งกันป่าไม่ค่อยไปช่วยนะครับผมนานๆจะไปสักทีหรือไปซ้อนไป gank นะครับผมอยู่ที่ว่าเราดันลึกมากน้อยแค่ไหน แล้วการที่เราหยิบ Malphite top lane มานะครับผมแล้วถ้าเกิดเราไปเจอคนที่เขาเป็นงานเนี่ยเขาแก้ทางเป็นเนี่ยเอาจริงปะ Malphite top lane เจอตัวละครที่ตำแหน่ง top lane ที่เป็นพวกตัวกล้ามกล้ามเนื้อเนื้อแล้วคุณไปเล่น full เวทอ่ะคุณจะไป one shot อะไรเขาตายวะคุณจะไปปาล้อกลิ้งใส่เขาแบบว่ากดดันเลนในเลนอย่างนั้นเหรอถ้าเกิดคุณไปเจอคนที่เขาเล่นแบบเป็นงานอ่ะ เขาออกของแก้มา ออกดาบต้านเวทมาออกรองเท้าต้านเวทสองชิ้นอ่ะต้นเกมออกแค่รองเท้าต้านเวทมาชิ้นเดียวอ่ะ skill ของคุณก็แทบจะอ่า burst เขาไม่เข้าแล้วนะแล้วถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาเป็นตัวละครที่แบบ trade เก่งๆเนี่ยเขาเข้ามาหาเรื่องคุณเนี่ยเขาจะกดคุณไม่ให้คุณเข้า minion เลยนะแล้วถ้าเกิดคุณไปพลาดโดนต้นเกมเนี่ยคือไหลยาวนะครับแล้วทำไมคุณถึงยังฝืนออก full เวทกันอยู่อันนี้คือผมไม่เข้าใจนะคือผมก็ rank ม้าจะ Grand แล้วนะอีกห้าดาวคือผมก็จะ Grand แล้วนะครับผมแต่ก็ยังเจอตัวของ Malphite full เวทกันอยู่นะ คือถ้าเกิดเล่น Malphite แล้วเอามาเล่นเป็นสายแท้งในตำแหน่งของ top lane อ่ะ คือมันเป็นอะไรที่โคตรมีประโยชน์เลยเพื่อนๆ ข้อดีของ Malphite เลยนะครับผม skill ultimate ที่สามารถชนนะครับผมยก knock up แบบรวดเร็วได้มากนะแบบเปิด teamfight ให้เพื่อนได้ มี skill สามที่สามารถนะครับผมลดความเร็วโจมตีของศัตรูได้เอามาแก้ทางพวก เอ ดี Carry หรือพวก Master Yi พวก Tryndamere พวกไอเรียอะไรพวกนี้ดีมากๆนะ แล้วก็จะมี skill หนึ่งที่ทำการแบบดูดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูมาแล้วก็ slow ฝั่งตรงข้ามอะไรเงี้ยแล้วก็มี skill สองที่สามารถ trade ได้นะ ถ้าเกิดเราไปเจอ Malphite ที่เขาเอา rune Grasp Undying มาออกพวก item ของยืนซะส่วนใหญ่อักต่อออกตัวของล้อเอ้ยสักชิ้นเนี่ยแค่ชิ้นเดียวเป็น item เวทนะที่เหลือเป็นของแทงหมดเลย Malphite พวกนั้นจะเป็น Malphite ที่โคตรน่ากลัวในตำแหน่งของ top lane เลยครับ นอกจากยืนให้เพื่อนได้แล้วก็ยังมี damage แบบยืน trade ได้เรื่อยๆด้วย แล้วก็มี skill ที่สามารถเป็น เอ โอ อี นะระเบิด teamfight ทำ ซี ซี ได้ลดความเร็วโจมตีศัตรูได้ คือดีมากเลยครับผมคืออันนี้ผมขอฝากไว้นิดนึงเลยนะ ถ้าเกิดเป็นเพื่อนเนี่ยอยากจะเล่นตัวของ Malphite full เวทจริงๆอ่ะแนะนำว่าเอาไปเล่นในตำแหน่งของ mid lane มีประโยชน์กว่าครับเพราะถ้าเกิดไปเจอคนที่เขาเล่นเป็นงานเนี่ยเขาห่อของแก้เขาห่อ item ต้านเวทมาเนี่ยนอกจากคุณจะตัวเปราะเป็นก้อนหินที่แตกได้ง่ายๆแล้วเนี่ยคุณยังไม่มีประโยชน์อะไรใน teamfight เลยนะถ้าเกิดคุณแบบว่าโดนกดเลนแล้วเงินตามขึ้นมาเนี่ยแม้แต่ เอ ดี Carry คุณก็ยังฆ่าเขาไม่ตายนะผมบอกเลยถึงต่อให้คุณจะเปิดสวยทรงสวยแค่ไหนแต่ถ้าเกิดเกมมันพังไปแล้วมันก็หาโอกาสฟื้นคืนได้ยากนะอันนี้ฝากไว้เลยนะครับผมนิดนึงก็คืออยากจะเล่น Malphite full เวทแบบเล่น one shot ชนแรงๆไปเล่น mid lane ครับผมดีที่สุดหรือเอาไปเล่น support ก็ได้นะแต่ support ก็ยังแนะนำเป็นแทงอยู่แต่คือมันยังพลิกแพลงได้ถ้าเกิดเกมนำเอาไปเล่น full เวทได้ไงแต่ top lane เนี่ยผมคิดว่ามันค่อนข้างล็อกนะเอาไปเล่นอ่าขอของแก้กันออกของยืนให้เพื่อนดีกว่าครับ อีกตัวหนึ่งนะครับผมอีกตัวหนึ่งก็คือไม่พูดก็คงไม่ได้นะในคลิปนี้ คือมันเป็นตัวละครที่ถ้าเจอคนเล่นเก่งก็คือเก่งอ่ะอ่ะคือผมผมจะไม่ดูถูกตัวละครละกัน เพราะว่าผมมามองว่าแชมเปี้ยนทุกตัวนะมันเก่งหมดนะครับผม แต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าเราเจอคนเล่นเป็นไม่เป็นนะครับ นั่นก็คือตัวของอ่ะ Teemo ครับผม
Captain Teemo on duty!
Teemo เนี่ยเป็นตัวละครที่ผมคิดว่าใครหลายใครหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะหยิบมาเล่นกันนะ และตัวของอา Teemo เนี่ยมันเอาไปเล่นในตำแหน่งของ top lane ได้ครับไม่ผิดเลยมันเอาไปเล่น top lane ได้เอาไปเล่น mid lane ได้นะ แต่ทำไมนะครับผม Teemo ถึงติดอยู่ในคลิปนี้นะเพราะว่าอ่าผมไปเจอค่อนข้างที่จะบ่อยมากๆ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เลยก็คือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมจะเจอคนที่เล่น Teemo ออกสายยิงมากกว่าสายเห็ดอ่าคือถามว่ามันเล่นได้ไหมส่วนตัวผมบอกว่ามันเล่นได้แต่ว่ามันมันไม่ค่อยมีประโยชน์กับทีมเท่าไหร่อ่ะคือตัวของ Teemo จริงๆมันคนส่วนใหญ่จะมองว่าตัวมันอ่ะเหมือนหยิบมาเล่นคนเดียวไม่ค่อยมีประโยชน์ต่อเพื่อนร่วมทีมแต่จริงๆแล้วอ่ะ Teemo อ่ะมันมีประโยชน์ต่อเพื่อนร่วมทีมแล้วก็มีจุดเด่นหลายๆด้านนะถ้าเกิดเอามาเล่นเพื่อทีมได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณเอาไปเล่นเป็นสายยิงสายตีแบบเน้นหายตัวเข้าไปเป่าบอร์ดเขาแล้วก็ตีพุบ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 ให้เขาตายเงี้ยเออถ้าเกิดเลนคุณกดเลนได้แล้วเกมมันระเบิดอันนั้นคือดีแต่ถ้าเกิดตาไหนที่คุณเล่นแล้วคุณกดเขาไม่ได้เนี่ยคุณไปเจอคนที่เขาเล่นเป็นเขารู้ว่าต้องสู้กับ Teemo ยังไงเนี่ยแล้วคุณไปเล่นแบบฝืนออกสายตีออกสายหน้าชอทูตออกเวทแรงๆแล้วขาจะเข้าไปเป่าเขาให้ตายปุ๊บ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 อย่างเงี้ยคือผมมองว่ามันค่อนข้างไร้ประโยชน์มากเลยเพราะผมเจอ Teemo แบบนั้นหลายเกมมากเลยนอกจากบางแล้วอ่ะก็ยังทำอะไรไม่ได้อีกนอกจากว่าหาจังหวะเข้าไปบอร์ดสวยๆทำจังหวะให้ฝั่งตรงข้ามทำ damage ไปได้อะไรประมาณนี้ซึ่งมันหาจังหวะพลิกแพลงกันได้ยากมากเลยนะแล้วอ่ายิ่งเป็นตำแหน่ง top lane อ่ะอย่างตัวของตำแหน่งของ mid lane เนี่ยผมจะเว้นวรรคไว้ให้นิดนึงเพราะว่า mid lane เนี่ยมันไปเจอพวกตัวละครบางๆเหมือนกันมันก็ยังมีโอกาสที่เราสามารถว่าเอา rune first strike ติด ignite ติดพิษอะไรเข้าไปเป่าออกลูเดนออกนาชออะไรพวกนี้อย่างที่เพื่อนๆชอบเล่นกันเป่าแล้วก็ตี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 ก็จะมีโอกาสที่จะทำให้เรานะฆ่าเขาได้แต่ถ้าเกิดเราไปเล่นในตำแหน่ง top lane ที่เจอพวกตัวที่เขาเน้นออกของแก้ทางกันก็ top lane ออกของแก้กันอยู่แล้วเนาะอย่างในกรณีของ Malphite อ่ะเราจะตีเขาไม่เข้านะแล้วตัวของ Teemo เนี่ยมันเป็นตัวละครที่โจมตีระยะไกลก็จริงนะแต่ถ้าเกิดเทียบกับพวกตัวละครที่เน้นในเรื่องของการตีไกลไม่ว่าจะเป็น mage หรือ เอ ดี Carry ต่างๆนานาเนี่ยตัวของ Teemo เนี่ยก็ยังจัดอยู่เป็นประเภทที่โจมตีระยะกลางไม่ได้ถึงกับไกลนะมันจะมีใกล้กลางแล้วก็ไกลนะครับผมในกรณีของ Teemo เนี่ยผมจัดให้มันอยู่ประมาณกลางๆนะระยะตีมันจะอยู่ประมาณวลาดิเมียร์กับเชสอะไรประมาณนี้ไม่ถึงกับพวกระดับ เอ ดี Carry นะครับผมคือมันเป็นตัวละครที่ผมมองว่านะถ้าเกิดอยากจะเล่นเพื่อทีมจริงๆอ่ะอยากว่าเล่นเล่นเพื่อเอาชนะไม่เล่นเพื่อเอาสนุกอ่ะเล่นเอาสนุกอ่ะเล่นไอสายยิงมันอาจจะดีแต่ถ้าเกิดพังขึ้นมาก็คือพาทีมแพ้ได้เลยมันก็จะไม่มีประโยชน์อะไรเลยแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับอยากทำเพื่อทีมอยากให้ทีมชนะนะครับผมเพื่อนๆไปเล่นสายเห็ดดีกว่าครับผมสายเห็ดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีมากๆนะไม่ว่าจะเป็นในกรณีที่เกมตามหรือเกมนำคือมันก็ดีในหลายๆด้านครับถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับวางเห็ดเป็นเนี่ยผมบอกเลยว่าเห็ด Teemo น่ารำคาญมากนะอ่ะเดี๋ยวผมจะ เปิดหน้าตัวของไอเทมให้ดูแล้วกันนะสำหรับตัวของ Teemo นะครับ อ่า Teemo อยู่ไหน top lane เดี๋ยวผมจะ ดูนะครับผมว่าในตำแหน่งของอ่านี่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  นี่เห็นไหมว่า ตัวของ อ่า top server เนี่ยเขาก็ยังเล่นเป็นสายเห็ดกันนะเพื่อนๆ แต่ว่ามันก็ยังไปได้สุดกว่านี้นะ คือเหมือนกับประมาณแบบว่าตัวของ top server เนี่ยเขาก็ยังเล่นเป็นแบบกึ่งตีกึ่งเห็ดแต่จะเห็นได้ว่าเขาจะออกเป็นตัวของหน้ากากเผาก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยตัวของนาชอนะแล้วก็ตัวของหมวกอะไรพวกนี้ จริงๆมันออกของได้ค่อนข้างหลากหลายนะ Teemo เนี่ยก็ Teemo ที่ผมเจอแล้วแพ้บ่อยๆเลยนะเดี๋ยวผมจะ set item ให้ดูเลย ที่ผมเจอแล้วผมไม่รู้ว่าเขาไปหา build พวกนี้มาจากไหนนะ ชิ้นแรกครับผมจะเป็นรองเท้าต้านเวทชิ้น สอง จะเป็นตัวของ Nashor's Tooth ชิ้นที่สามเนี่ยก็บางทีก็จะออกเป็นตัวของ Luden's Echo นะครับผมแล้วก็ตามด้วยหมวกแดงนะครับผมแล้วก็พวกตัวของ Infinity อะไรพวกนี้นะแล้วก็มงกุฎกันตัวเองอะไรพวกนี้นะครับผมคือ ผมไม่เข้าใจว่าเล่น build เนี้ยมันดียังไงอ่ะมันอาจจะตอดในเลนน่ารำคาญ poke lane น่ารำคาญอาจจะฆ่าตัวบางๆได้ง่ายๆนะแต่ถ้าเกิดพูดในเรื่องของการเป็นทีม หรือว่าถ้าเกิดเกมเราเสียเปรียบขึ้นมาเนี่ยตัวของ Teemo ใส่เนี่ยมันจะเล่นได้ยากมากๆเลยนะ ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะอานาชอทูนะออกได้นะว่าไม่ผิดก็แล้วแต่คนถนัดนะอาจจะชอบตีเร็วอะไรประมาณนี้ แต่ที่ผมคิดว่าควรออกนะแล้วก็ควรมีนะควรเป็นหน้ากากเผาเว้ยตัวของ Luden's Echo เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเอามา มันเหมือนแบบเอามาเล่นเป็นสายเป่าตาบอดอะพุบพุบให้มันแรงๆอะแต่มันก็ได้แค่นั้นนะเพื่อนๆ ซึ่งผมมองว่าเอาตัวของหน้ากากเผามาจะดีครับ จะออกก่อน Nashor หรือจะเอา Nashor มาก่อนก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่ผมคิดว่าต้องควรมีหน้ากากเผาเพราะว่าเล่นสายเห็ดเดี๋ยวมันดีมากนะ ถ้าเกิดเราไปตีนะครับผมพอเราไปตีที่นึงติดพิษมันก็ติดเผาไปด้วยเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับ แล้วก็ไอเทมชิ้นถัดไปเนี่ยผมก็อาจจะเป็นตัวของหมวกก็ได้นะ แล้วชิ้นต่อๆไปก็อาจจะเป็นตัวของ Rylai's Scepter ก็ได้นะครับผมคือเผาแล้วมี slow ต่อเนี่ยผมบอกเลยว่ามันน่ารำคาญมากนะ Teemo ที่เล่นสายเห็ดที่มีหน้ากากเผากับกระทา slow เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ารำคาญนะหรือจะเป็นตัวของไอเทมอย่าง Regnant ก็ได้นะที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมรี ulti cooldown ไวขึ้นนะเร่งปาเห็ดได้ไวขึ้นแล้วถ้าเกิดเวลาศัตรูมาเหยียบเนี่ยเพื่อนลองคิดดูนะเหยียบนะไม่ต้องออกไม่ออกตัวของกระทา slow ก็ได้เพราะว่าเห็ด Teemo มันก็ slow อยู่แล้วเนาะก็เอาเป็นตัวของหน้ากากเผา Nashor แล้วก็อาจจะเป็นตัวของ Regnant แล้วก็ค่อยหมวกแดงอะไรก็ได้ชิ้นสุดท้ายก็แล้วแต่ตามสถานการณ์ ถ้าเรามีไอเทมสองชิ้นนี้เมื่อไหร่เนี่ย ระเบิดเห็ดเนี่ยแรงมากผมบอกเลยว่าโคตรดี เราไปเน้นในเรื่องของ sense ของการอ่านเกมศัตรูนะครับผมเข้าไปแบบวางเห็ดในจุดที่แบบอ่ะอย่างสมมติมังกรกำลังจะเกิดเราไปวางเห็ดเอาไว้ตรงนี้นะ หน้า buff blue นะ ตรงหญ้า blue นะ ตรงหมานะศัตรูเขาเดินมาเขาลืมบางทีเขาสแกนไปแล้วเขาสแกนส่วนนี้หมดไปแล้วพอสแกนหมดปุ๊บพอใกล้ถึงหน้ามังกรเราวางเห็ดโซนไปอีกเขาเดินเหยียบบุมบัมบุมบัมบุมบัมถ้าเกิดเป็นพวก เอ ดี carry เหยียบหรือแทงเหยียบไม่ว่าใครก็ตามอะที่เหยียบอ่ะคือ มันจะตัดกำลังฝั่งตรงข้ามได้ดีมากๆนะมันจะทำให้teamfight ของเรานะได้เปรียบมากยิ่งขึ้นบางทีแบบว่าเราคุมโซนได้ก่อนเราวางเห็ดได้ก่อนศัตรูเดินมาเหยียบเห็ดเราเราก็ทำให้แบบเฮ้ยตัวนี้โดนเหยียบเห็ดเราไปเหลือครึ่งหลอดหรือเหลือสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเข้าไป burst หรือทำให้ตัวเก็บงานของเราเนี่ยเข้าไปฆ่าตัวละครเหล่านั้นได้ง่ายขึ้นนะแล้วถ้าเกิดเป็นตัวแท้งเดินมาเหยียบเนี่ยคือโดนความสามารถของหน้ากากเผาเข้าไปก็คือ burn เลือดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ทำให้ตัวของแท้งเนี่ยเลือดหายไปค่อนข้างเยอะแล้วพอบวกกันจริงๆเนี่ยแท้งมันก็จะไม่มีเลือดยืนให้ทีมแล้วก็จะตายได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับคนที่ชอบเล่น Teemo นะผมว่าเพื่อนๆนะครับไปเล่นเป็นตัวของสายเห็ดดีกว่านะมีประโยชน์กับเพื่อนร่วมทีมเยอะแล้วแล้วก็มีอัตราชนะที่สูงกว่าด้วยนะครับส่วนตัวของ Malphite เนี่ยอ่า Malphite เนี่ยเล่น tank เล่น tank เล่น full เวทไม่ผิดนะครับผมแต่เล่น top lane เนี่ยผมไม่แนะนำให้เอาไปเล่นตัวของ อ่า full เวทนะเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยเกิดยากครับ ก็ถ้าเกิดเล่นเป็นตัวของ top lane เนี่ยก็อาจจะออกเป็นตัวของ Rod of Ages สักชิ้นหนึ่งนะครับแค่ชิ้นเดียวก็พอนะที่เหลือก็แล้วแต่ตามสถานการณ์เลยว่าจะออกเป็นอะไรนะครับผมก็ไม่รู้ตอนนี้ top server เขาเล่นอะไรกันอยู่นะ นี่ครับผมขนาด top server นะณตอนนี้นะเขายังเล่นเป็นสายแท้งกันนะครับผมเห็นไหมเขาเล่นเป็นสายแท้งกันนะออกตัวของไอบอลออกตัวของ Thornmail นะไม่ออกตัวของ Rod of Ages ด้วยนะแท้งเพื่อทีมแบบสุดๆนะเนี่ยผมก็ฝากไว้คิดนะสำหรับตำแหน่ง top lane นะครับผมที่คิดจะเล่น Malphite นะขอร้องนะฮะอย่าเอาไปเล่น full เวทเลยเพราะมันไร้ประโยชน์นะครับผมโอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะได้สาระกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ สามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะจะเป็นระบบ Super Thanks จากทาง YouTube หรือลิงก์ donate ที่อยู่ใต้ description เลย โอเคเอาสำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมคลิปของผมจนจบครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายครับ